ละวนสวนคันแก้มเจ้าวนสวนคันผู้ใดอยากม่วนให้เจ้าเจ้าเข้ามา มาพ่อหน้าเจอตาสาวขอนแก่นในฟินแลนด์
ไป
คือจากรูปอยากคำแล้วแต่เจ้าสิคิดไป
มาเด้อจ้า มากับสาวขอนแก่นค่ะ สาวขอนแก่นในฟินแลนด์ค่ะ
แล้วคันอยากเห็นของใหญ่แล้วแต่เจ้าสิคิดเอา
ตอนนี้ว่า <laughs> ตอนแรก เข้าตลาดค่ะ ตอนแรกไปตลาดมายาย
อยากแก้ง่วงแก้เหงา
พอดี ยายสนพามาเก็บเห็ดสาวขอนแก่นดู
เชิญเจ้าสาว
นึกว่าแต่จะไปเดินนางแบบค่ะพี่น้องจ๋า
อยู่ทั้งล่าง
สาว
ตำพาง
มานี่อันน้องน้อยน้องน้อย
ใด
ทราบราบอยู่นี่ ป้าดเห็ดอะไรอุบาทอุบาท
ผู้หญิงยังอยู่สวยเด้มาเก็บเห็ดยังสวยเด้
โอ้
ฮะเห็ดอะไรอุบาทอุบาทละวะนี่นะนี่นะนี่นะนี่
ยละนอ
น้อง ป้าดมาค่ะมาค่ะมาเก็บ มาเก็บเห็ดกันค่ะ วันนี้ป่าแตกเลยค่ะ
โอ้งามงามงามสวยอีหลี
คอยดูนะ งาม สวยอีหลีงามอีหลี
เหรอ คุ้มค่าในการมาได้หนึ่งร้อยกิโลเนาะ
นวลนวลเออ
หนึ่งร้อยกิโลก็ได้บักหลายเลยเด้
เออสาวขอนแก่นอยู่อยู่ต่าง <laughs> ต่างอำเภอค่ะมาจาก
เอาหัน มองเดินสวยโคคอยกินไงแดดแก่ตะวันแต่เพียงก่อนย่างวันตวงเดินโถขาบาดเยินเยินเอินฟังลุงตา
จากโน่นก็มา ร้อยกิโลค่ะ มาหยามมาเยี่ยมมาหยามพี่สาวก็เลย พอดีเจอเห็ดตอนนี้พากัน
ลาลาเด้อแฟนบัวที่ดวนไปทางน้อง
ไม่ขยับเขยื้อนไปทางไหนเลยค่ะพี่น้องจ๋า
ดีได้แห้งหนทาง
<laughs> ไม่ยอมกลับบ้านตอนแรกสามีบอกว่า
หนทางเขาหลวงพนามา
ฉันต้องกลับบ้านก่อน
ย่อลาหยาดยังใหญ่ไกลหวยเหนียว
ตะวันตกดินนะวะตอนนี้ <laughs> ป่าแตกแล้วค่ะป่าแตกแล้วค่ะ
หนึ่งเดียวข้างนั้นหัน ข้างนี้ล้วนที่ดีจ้า
พี่น้องจ๋าพี่น้องจ๋าตอนนี้ป่าแตกแล้ว
หัวลาวนแล้วลาตวงไปไว้ริ้ว
เธอต้องกลับบ้านก่อนตะวันตกดินนะ
ดงหน่วยนั่น มันเป็นทิวหินก่อนสูงชันหลายอยู่
ดูอีตอนนี้ดูฝรั่งกับฝรั่งเธอลืมบ้านแล้ว
มีทั้งเสือมีมอนงูแงบงำเป็นทำตำสูง
ฝรั่งกับฝรั่งเธอลืมบ้านแล้วพี่น้องจ๋า
มีหญ้าปก ตาม ใต้ผา
มาค่ะ มาเก็บกับสาวขอนแก่น
จ้าเร็วลาเร็วนกอยู่ในหันได้หลายวันลั่นลำคำยาวละตือ
ปลาละยอนปลาละยอน
ยินเด้
อยู่ที่ก้นถังนะเอา
อยินเขาเหี่ยวเกือ
ที่สุดที่สุด
ยัง
คือเขาอันชน
เพิ่นว่าได้เยอะ
ที่สุดที่สุดอะ
มีกาหอกและจอนวิ่งแล่นเล่นเต็น
อืมที่สุดที่สุดเพิ่นเลยคือไก่สิเต็มคุเลยเด้
ใกล้จะเต็ม
เข้าไป
อืม
ไหนได้เยอะไหม
ก็เลยได้เยอะเบิ่งเปียงสุดบ่ได้เยอะจังไหน
ลักกายานแย่งปกหมอบการท่องยัน
ได้เยอะ
ตามพาลานหินเกยเลยละเดินลงหอม
โอ้โห
มีทั้งหกหอก
ไปดูผู้บ่าวหน่อยค่ะ
ตัวไม่คูแนว
อืม
ผู้บ่าวได้เยอะยัง
ตามออกหันออก
ผู้ชายฟินแลนด์
หันเข้าป่าไว้หลุมไปตามกึ้มไว้หนาฟ้าเตยตันหนา
มาค่ะมาเก็บเห็ดค่ะ
เดี๋ยวดูหนาตันเจอไหลตื้อตื้อทิวเกิดอยู่ตามแต่ใต้ตามต้นท้อง
ตอนนี้ที่ภาคกลางของประเทศฟินแลนด์นะคะ เห็ดเยอะมาก
ฝรั่งเว้าดูฝรั่งเก็บเห็ดจังจ้ะ
ตายนะนวลมวนไว้ตาก่อนตัวนั้น
ฝรั่งเก็บเห็ด ฝรั่งเก็บเห็ดตอนแรก
Uh,
ต้องรีบกลับบ้านนะ ต้องรีบ กลับบ้านนะ
hey, this is not no ฝรั่งเก็บเห็ด This is Finland.
No ฟินแลนด์ โอ้โอ้ฟินแลนด์เก็บเห็ด
Finland. No ฝรั่ง
เห็ดอื่นฝรั่งบ่กินเด้
no ฝรั่ง
ฟินแลนด์กินแต่เห็ดอันนี้ครับว่า
No, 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 no.
no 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 no
อืม
คอยดูจะเห็นไหมพอตาเหลือนๆไหมเนาะ หมักซีดาเอ้ยตอนแรกรีบกลับบ้านอีตอนนี้ลืมบ้านแล้ว
Oh,
อ้าว
oh,
ทำไมคุณเหยียบแบนแต่แต่อย่างนั้นล่ะคุณ <laughs>
เอ๊ะพอเห็ดอันนี้เขามาเขาต้องเก็บซอยเรื่อย
ทำไม นี่เขาชอบกินใช่ไหมเขาถึงเก็บช่วยนี่
ปกติเห็ดอื่นเขาค่อยเก็บเพราะว่า
โอ้โห คุณรู้ไหมคุณรู้ไหมคุณหมักซีดา
yes.
ที่ก้นถังคุณนั่นน่ะสินุน สินุนอัมปรีปอยา สินุนไล่ตาอัมปริแปเลยเสียดิ
Boy. Yeah.
เอาถังไปวางโนสตะโป้ยเสียละเสียนี่
Oi, das Heide.
เอาถัง เอา
Piilossa.
เอาถังไปวางทับเห็ดแล้วก็ไม่เห็น
Oi. <laughs>
โอ้ยพี่น้องเอ
ขึ้นหลายขึ้นหลาย้พี่
ย ตอนนี้ป่าแตกแล้วค่ะตอนนี้ป่าแตกแล้วค่ะมาเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นนะคะสาวขอนแก่นกับสาวโคราชค่ะ
Wow. Ja, Horas woman.
โคราชจากขอนแก่นค่ะตอนนี้ป่าแตกเลยค่ะ
อืม
Nee.
นะ
โอ้โห
อีหลีอีหลอหลายคัก
หลายอีหลีอี
พี่เด็กเขานี่ป้าเลยย้อน
อ้าวก็สองผัวเมียนะก็เก็บแค่จุ่มเดียวกันก็ยังไม่
Mä et muista enää.
ก็ยัง <laughs> เหยียบแล้วเหยียบอีกพี่น้องจ๋า ฉันบอกว่ามันเยอะจริงๆ
Joo.
ตื่นเต้นมากพี่น้องจ๋ามาค่ะมาค่ะมาเก็บเห็ดด้วยกันค่ะนี่สาวขอนแก่นกับสาวโคราช
Joo.
<laughs> เป็นดำนาไปเลย
เนาะภาษาโคราชภาคดีเด้อค่ะก็เลยภาคให้
นู่น เอา
ภาคเก่งเด้อ
สาวโคราชภาคให้ไป
อืม
ก็ฝากคลิปสาวขอนแก่นในฟินแลนด์นะคะเด้ออันนี้แล้วก็ฝาก ยายสนชีวิตในฟินแลนด์ด้วยนะจ้ะ คนนี้แหละเขาเป็นคนสอน <laughs> เอาโอเคค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
นั่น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 ที่เท้าหนูนั่นน่ะ
สายเอ้ย โอ้ตายตายโอ้ย
มันอยู่ในหลุมนั่นโอ้ยมันจะสวัสดีค่ะได้ยังไงจะเหยียบเห็ด <laughs> โอ้ยสาวขอนแก่นไอ้สาวขอนแก่น <laughs> เหยียบเห็ดแบนแต่แต่หัวบีหัวแบนเมดนะนะพี่น้องจ๋า
ได้ได้ได้โอ้ยได้ไม่โอเคเลย
ถ้าภาษาโคราชบ้านฉันก็บอกตาพ่อเหลือนๆนะนะเนี่ย <laughs> เยอะจริงๆค่ะพี่น้องจ๋าตอนนี้เก็บหมักซิดาก็ลืมบ้านแล้วค่ะ <laughs> ตะวันจะตกดินแล้วค่ะบอกกลับบ้านก่อนตะวันจะตกดินนะตอนนี้ตะวันจะลับฟ้าแล้วค่ะเดี๋ยวให้สนให้ดูตะวันอ้าว เดี๋ยว ยายจะส่องให้ดูนะคะเด้อดูมาชมวิวทิวทัศน์กับสาวขอนแก่น นะคะ หลาย เดินไปตรงไหนมีแต่เห็ดเดินไปตรงไหนมีแต่เห็ดพี่น้องจ๋านี่มายังไม่ถึง ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ มันมืดก่อนค่ะต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ โอ้ยนี่น้อง น้องจ๋าน้องจ๋าน้องน้อยจ๋า มาเอานี่อีกฝูงหนึ่ง โอ้ยทำไมเห็ดมันเยอะแท้โอ้ยนู้นน้อยน้อยน้อย อันนี้ก็ฝูงหนึ่ง
โอ้นี่ไง
อุ้ยทำไมเยอะแท้ นี่อีกฝูงหนึ่งโอ้ยมองไปตรงไหนมีแต่เห็ดพี่น้องเอ้ยมีแต่เห็ดโอ้ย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  มองไปตรงไหนมีแต่เห็ดพี่น้องจ๋า มาเด้อเห็ดทั้งนั้นค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะมาค่ะมาเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นค่ะ มาเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นนะคะพี่น้องจ๋า ใส่บุสาวขอนแก่นก็ เปิดอาลาดไปใส่บุเรฟ้าวหลายปล่อยให้สาวโคราชอยู่นี่ ไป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  มาเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ มาค่ะ มาเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ ทั้งสาวขอนแก่นทั้งสาวโคราชปนกันอ้อยต้อยอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องจ๋า มันเยอะจริงๆพี่น้องจ๋า เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเด้อ นู่นน่ะเป็นป่าเป็นดงเป็นปรืดเลย โอ้โหโหโห น้องน้อยเอ้ย มันเยอะจริงๆน้องน้อย เป็นปรืดเลยพี่น้องจ๋า นี่อีกค่ะ โอ้เยอะจริงๆ อุ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องจ๋า มาจ้ามาจ้ามาเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นเด้อค่ะเด้อ หลายคักหลายแน่พี่น้องจ๋า มาเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นค่ะ เอาตรงนู้นก่อนเหรอ ตะวันก็มืดลงมืดลง อันนี้ก็เต็มถังแล้วค่ะ อันนู้นอีก น้องน้อยมาเอาตรงนี้หน่อยนะ เนี่ยกอนี่ มาค่ะมาค่ะมาเก็บเห็ดกันค่ะเยอะแยะเลยเต็มป่าเต็มดงเลยพี่น้องจ๋า นี่จ้ะ
ชาลีมันได้เต็มถุงนั่นบ่
หืม
แฟนสิริมันได้ถึงครึ่งถุงปุ๋ยนั่นบ่
<laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาที่บ้านยายอีก มาค่ะเก็บเห็ดค่ะ
จะได้พ่อยายบ่ได้มาอีกนำ
เออคุณตาฉันก็อยากมาสนุกค่ะ สามี สามคนอยากมาคนหนึ่งติดธุระเสียว่าโอ้ฉันอยากไปด้วยเก็บเห็ดเก็บเห็ดมันสนุกนะพี่น้องจ๋านั่นแหละ ใครจะมาก็มาเด้อค่ะเด้อมาเก็บเห็ด กับสาวขอนแก่นค่ะ ทั้งสาวขอนแก่นทั้งสาวโคราชปนกันอ่อยต่อยอยู่นี่พี่น้องจ๋า ถังนี้เต็มแล้วค่ะ มาแป๊บเดียวเองรีบวันนี้รีบค่ะ น้องน้อยเร็ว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 มีแต่ดอกใหญ่ๆมีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้ยดอกใหญ่กระดอกกระเดียพี่น้องจ๋ามาค่ะมาเก็บเห็ดค่ะ เก็บเห็ดค่ะเก็บเห็ด เห็ดขาเหลืองเห็ดดำค่ะ เยอะมากพี่น้องจ๋านี่ถังหนึ่งเต็มไปแล้ว
จ้ะ
ถังที่สองค่ะอันนี้ถังที่สองค่ะ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ฮะเอาทิ้งถ้ามันช้ำไม่ต้องเอาเอาทิ้ง มาค่ะเก็บเห็ดกับสาวขอนแก่นนะคะเด้อ เอ้าออกไปเขาออกไปกันแล้ว ดูค่ะ ดูป่าดูวิวทู ทิวทัศน์ค่ะ ชมวิวทิวทัศน์กับ สาวขอนแก่นในฟินแลนด์นะคะ